ก็ตอนนี้นะครับพ่อเสกก็ได้ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่อง Family สีทับไทยนะครับ ก็ วันนี้ พาพายงามนะครับกับ พ่อพายหนุ่มเสกนะครับ มา แห่งาน นะครับที่บ้านเมืองเกณครับ งานแห่นาคนะครับ
เสียงไงก็เก่า ตัวผู้เป็นบ่ ตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้สอง
ครับ
ไปงาน
ก็จะได้พา พ่อพายหนุ่มเสกนะครับได้ มาลงรถนะครับ ลีลาการลงรถของพ่อพายหนุ่มเสกกันครับ
ทางนู้นใช้เด็กเล่นบ่หา นี่มาทางนี้ ข้างรถ
<laughs> ก็ หา ทำเลอยู่นะครับ ทำเลมัด พ่อพายหนุ่มเสกนะครับ โอ้ตาถอยมาแล้วตา ตาหมุนมาแล้วตา โอ้ดูครับ ดูลีลาการลงรถของพ่อพายหนุ่มลาอกละ โอ้ดูครับ ยืนกินหญ้าก่อนครับใจเย็นครับ ถอยมาลาถอยมา
ไม่ลงเป็น
ก็โอ้ดูครับลีลาการลงรถครับ โอ้ลงมาก็ ก็ จะมัด คุณตาจะมัดเชือกคอไว้นะครับ ว่าถ้าโซ่นี่จะ ยาวนะครับ ก็จะมัดเชือกคอคุณตาก็จะเฝ้าคอยดูอยู่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ก็ฟูจิก็มาช่วย คุณตานะครับ
เจ๊ยังว่าขวดไง เป็นชื่อเวร หน้าปวดเหงา
ก็มัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอ คุณยายนะครับไป รอ
ครับผมเขากินมาแล้วย่ำเศร้า
เครื่อง ไหว้เครื่องเส้นไหว้ประกำนะครับคุณยายก็ ไป
แม่ครับไงซีหนัง
คุยกับทางเจ้าภาพก่อนนะครับ
พ่อใหญ่บ่
โอ้ยพูดแล้วมึงนะมึง
โอ้ยตั้งแต่นี่กำลังได้ยินนี่ล่ะคนถามซื้อพ่อใหญ่แหม
ครับ ก็มีเด็กน้อยนะครับ
นั่นบักกล้วย
โอ้ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ ทาง พ่อพายหนุ่มเสกนะครับกับ พี่พายงามนะครับก็ได้ แต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จนะครับพ่อนาคก็ได้ มา ถ่ายรูปคู่ก่อนนะครับ ถ่ายรูปคู่ก็จะ ได้ขึ้นบนหลังช้างนะครับ ขึ้นบนหลังช้างก็จะได้แห่ เดินอ้อมหมู่บ้านนะครับ ก็แต่งเป็น ช้างเผือกด้วยนะครับตามใจท่านเจ้าภาพนะครับ ขอมาคุณตาก็จัดให้นะครับ แต่พี่พายงามก็ไม่ได้ ทานครับเพราะว่าทางเจ้าภาพขอแค่ พี่พายหนุ่มพ่อพายหนุ่มเสกเชือกเดียวนะครับ ให้บริการถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนที่ พ่อนาค ทั้งสององค์นะครับจะได้ขึ้นสู่บนหลังช้างนะครับ แล้วก็แห่อ้อมหมู่บ้านนะครับ
อธิธามิ ตุติยามปี อุกาสา ขุนชโล
ครับ
แต่ว่ากระยานอยู่ด้วยล่ะ
นี่ครับ ก็พอพายนมเสกได้ขึ้น เสร็จแล้วนะครับก็เป็นพ่อนาคสององค์นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็เป็นคิวของพายงามนะครับ ก็จะให้ พระนะครับ ขึ้นสู่บนหลังช้างนะครับ
โอ้ยเสียดายเสียหัวละ เอาอันโปรยท่าน
ครับ ครับ ก็ได้ขึ้นช้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ครับ นี่พายงามก็ได้เดินมาแล้วนะครับก็พร้อมที่จะแห่อ้อมหมู่บ้านแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพายงามนะครับเดินเชือกแรกนะครับเพราะว่าขน พระ ภิกษุสงฆ์นะครับ นี่ครับเชือกที่สองก็จะเป็น พ่อพายหนุ่มเสกนะครับ นะครับ โอ้ดูครับ อายุยังน้อยแต่ ความสูงความรอนี้ไม่ เป็นสองรองใครเลยนะครับพายงามครับ นะครับโอ้ มีแวะด้วย โอ้ขอแวะก่อนครับ นี่ครับก็จะ เห็นทาง พระอาจารย์บอกว่าจะแห่ไปที่วัดเลยนะครับ เป็นวัดป่านะครับ ก็มีขบวนนะครับ รถเครื่องเสียงนะครับ เล่นแบบสมัยโบราณนะครับ ก็นำขบวนโดย ช้างทั้งสองเชือกนะครับช้างพลายนะครับ ก็เชือกแรกเป็นพี่พายงามนะครับ ได้ขนพระภิกษุสงฆ์นะครับ เชือกที่สองก็เป็นพ่อพายหนุ่มเสกนะครับ ขนพ่อนาคทั้งสององค์นะครับ นะครับก็ทาง ญาติ พี่น้อง ทางญาติของนาคนะครับก็ได้มา รอที่ทางเข้า หมู่บ้านครับบ้าน เพราะว่าบ้านของนาค นี่จะ อยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ครับ นี่ครับ มีแวะ ก็มีแวะ
ស្រីអើយបងលឺតែគេថាក្រមុំថៃល្អត្រជាក់ពេលបានគូស្មាកាមួយនាងចៃអើយក៏ទៀបតែតបងស្លា។
ช็อปสนุกสุขเต็ม10เซลล์ใหญ่วันเกิด 10 ปี Lazada
ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ
เสื้อพี่น้องเสื้อ อีสานบ้านของเราอาชีพเก่าแต่นานดน เขานาสู่ฟ้าฝนเพชรนาไรบ่ได้เศร้าเพชรนาไรบ่ได้เศร้าอันนี้ FC โชคใช่ไหมเนี่ย เสื้อแมนยูเนี่ย
เยอะแยะเลย
แม่จะไหนเลย เอื้อยแม่ อันนี้ FC ตัวจริงผมชอบ โอ้ตามมาไกลครับอันนี้ สงสัยมาจากปากซอย ไม่ยกไม่ยก
ไม่ใช่ มาเอาใคร ตอนนี้เราถือสองกล้องครับ นี่ครับ ไหม กดปิดดิกดปิดกดปิดภายงานของเราทำได้ ยอดเยี่ยมมากครับผม ไปแล้ว
ครับหลังจากที่แห่เสร็จแล้วนะครับ โยนลงมาเลยครับ ถอดแยงก่อนนะครับผม รถก็มาจอดเทียบ อยู่ที่ซุ้มประตูหน้าวัดนะครับผมพลายงาม หรือว่า พลายออมทรัพย์นะครับ ก็จะได้ขึ้นรถ กลับบ้านแล้วนะครับผม วันนี้ก็มากับ พ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ พลายงามคนหล่อ มาเลยครับมาเลยมาเลยครับมาได้อยู่ มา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  มาละมาขี่มา โอ้โหไม่กล้ามาครับ ไปดูพ่อพลายหนุ่มเสก นะครับผม เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดครับผม
ร้อนมาก
พลายหนุ่มเสกอาบน้ำอยู่นะครับผม อาบน้ำนะครับ เตรียมขึ้นรถกลับบ้านครับผม
อยากกลับบ้านแล้ว อยากเมื่อบ้านแล้ว
ช่วยงานอะไรครับผม อ๋อ ได้ตัวไหนบ้างเหรอ เดี๋ยวจะโทรบอกนะครับถ้างั้นเดี๋ยวไปถึงบ้านก่อน เดี๋ยวจะจัดทีม ควานว่าคันไหนเขาว่างบ้าง พรุ่งนี้ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ ใช่
โอ้ยตัดเลย
ตอนนี้ถึงคิวพลายงามจะอาบน้ำบ้างนะครับผม ก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวรอเขาเปิดน้ำก่อนลูก พลายงามบอกว่าหิวน้ำครับ วันนี้ ผมเดินไกลหน่อยครับหิวน้ำครับผม พลายงามบอกว่าอย่างนั้นนะครับ
ได้หมด พ่อมีงานไหม
ไปช่วยตาวะไม่มีหรอก จะว่าจะไลฟ์สดอยู่ช่วงบ่าย มาทันอยู่ อาบน้ำเย็นๆนะครับ อาบน้ำไปด้วยกินหญ้าไปด้วยครับ
เอามาต่อกันเฉยๆอ่ะ
โตรู้จักอยู่
เออแหละต่อกันเฉยไม่มีอะไร
พลายงามจะเดินทางกลับแล้วนะครับขอบคุณครับแฟนคลับเร็วๆ
เป็นไง เจอกับนางเอกหรือยัง
บนสูง อ้าวไปเลยครับขึ้นรถเลยครับผม
เป็นยังไงได้คุยกันไหม
ขึ้นรถกลับแล้วนะครับวันนี้
โอ้เป็นยังไงหายคิดถึงเขาแล้วหรือยัง
จอดเทียบท่าอยู่ที่หน้าวัดนะครับ ได้ที่ขึ้นแล้วครับผม ว้าว โอ้พลังหนุ่ม ตอนนี้เราก็จะขอตัวกลับบ้านแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับผลงานของพลายงามนะครับผม วันนี้ก็ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เราด้วยนะครับในช่อง Family ศรีทับไทยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ Let's go.